หลังจากที่เปิดตัวไปปีที่แล้วนะครับ เกมยิงสุดมันอย่าง TitanFall ก็ได้เปิด Beta Test ให้ผู้เล่นทุกคนได้เข้าไปเล่นกันแล้วนะครับ ซึ่งช่วงแรกจริงๆแล้วเกมนี้ต้องใช้คีย์ในการทดสอบด้วย แต่เนื่องจากทาง EA เห็นว่ามีผู้เล่นสนใจให้ความออยากจะเข้าไปเล่นกันมาก ก็เลยเปิดให้เล่นทุกคนกันเลยครับ สำหรับ TitanFall นะครับ เป็นเกมที่พัฒนาขึ้นมาโดย สตูดิโอ Respawn Entertainment นะครับ ซึ่งเป็นสตูดิโอที่ มีสองผู้ก่อตั้ง Infinity Ward นะครับ ที่เคยพัฒนาเกม Call of Duty ออกมาตั้งสตูดิโอใหม่ครับ แล้วก็มาอยู่กับ EA โดยที่ TitanFall ครับ ก็ยังเป็นเกม FPS นะครับ เกม First Person Shooting นะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ซึ่งมีลักษณะการเล่นที่รวดเร็วนะครับ คล้ายๆกับ Call of Duty อยู่พอสมควร แต่ว่าเกมนี้จะเปลี่ยนมาเป็นธีมในยุคอนาคตนะครับ ดูทันสมัยขึ้น แล้วก็มีเรื่องของหุ่นยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ สำหรับ เกมนี้ครับ gameplay มีความรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยยังสามารถที่จะปีนป่าย ตึกอาคารต่างๆได้ มีความสามารถพิเศษในการหายตัวได้ครับ การปีนป่ายตึกนะครับ เกมนี้ผู้เล่นยังสามารถที่จะกด spacebar เพื่อกระโดดสองครั้ง หรือว่ากดชิ่งกับกำแพงไปมาได้ด้วยนะครับ ก็แนวแนว free running อะครับ อย่างที่บอกครับจุดเด่นที่สำคัญของเกมนี้ไม่ได้อยู่ที่ FPS ในแนวเอ่อเป็นนักรบทหารราบทั่วไปนะครับ แต่ว่าผู้เล่นยังสามารถที่จะเรียกหุ่นยนต์ไททันออกมาใช้งานได้ โดยจะต้องรอเอ่อสังเกตที่มุมขวาล่างครับ จะมีตัว V อยู่ ซึ่งก็คือระยะเวลาที่เราสามารถเรียกหุ่นได้ พอสามารถเรียกได้ปั๊บเราก็หาที่ปลอดภัยครับ แล้วก็กด V เพื่อที่จะเรียกหุ่นลงมาจากท้องฟ้า พอหุ่นลงมาแล้วครับ มันจะมีบาเรียอยู่ แล้วก็เราสามารถที่จะกด E เพื่อที่จะเข้าไปในหุ่นได้ แล้วมุมมองในขณะที่ขับหุ่นนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ เหมือนกับว่าเราได้เข้าไปนั่งขับอยู่จริงๆนะครับ มีแผงคอนโซล มีอะไรต่างๆมากมาย และยิ่งไปกว่านั้นครับ เวลาเราได้ขับหุ่นแล้ว บรรดาทหารหรือศัตรูข้างล่างนี่ ยังกับมดปลวกครับ เพราะสามารถจัดการได้อย่างง่ายมาก แล้วก็หุ่นครับ นอกจากอาวุธอันทรงพลังแล้ว มันยังมีความสามารถในการใช้โล่เพื่อดูดซับ การโจมตีแล้วก็สะท้อนกลับไปยังเป้าหมายได้ด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความสมดุลของเกมนี้ก็ทำออกมาได้สุดยอดครับ ไม่ใช่ว่าผู้เล่นขับหุ่นแล้วจะมีอยู่ยงคงกระพันอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบรรดาศัตรูก็มีอาวุธที่จะทำลายหุ่นได้ แล้วที่สำคัญยังสามารถกระโดดมาเกาะข้างหลังเพื่อที่จะกระชากนักบินออกจากห้องคอกพิทได้ด้วยครับ เกมนี้ครับ ลูกเล่นเยอะมาก ขอบอกว่าบรรยากาศของเกมนี้นี่สุดอลังเลยครับ ทั้งเสียงเอ่ย บรรยากาศของการรบสมจริงสุดๆ ที่ชอบมากเลยครับก็คือเรื่องของพวกเสียงปืนกับเสียงสิ่งแวดล้อมบรรยากาศรอบๆกายครับ เสียงปืนนี่ทำออกมาได้ดีมากครับ ไม่ไม่ก้องแก๊งเหมือนเกมอื่นนะ เสียง missile เฉี่ยวหน้าอย่างเงี้ยโห ได้บรรยากาศมากครับสำหรับ TitanFall นะครับ ก็จะเปิดให้ทดสอบอยู่ประมาณไม่กี่วันครับช่วงนี้ครับ สองสาม วันเอง แล้วก็หลังจากนั้นครับก็จะวางจำหน่ายภายในเดือนมีนาคมนะครับสำหรับคอนโซลก็มีครับของ พี ซี ก็วางจำหน่ายผ่าน Origin ของ EA ครับ ซึ่งเกมนี้ล่าสุดราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองครับ